ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเนาะ ครับมื้อนี้กับวันพฤหัสที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะพี่น้อง ครับมื้อนี้พอเตรียมพามาติดตาม ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย นะครับ ครับมื้อวันพุธนะพี่น้องเนาะวันพุธที่ สิบ เมษายน หกเจ็ด ลาวพัฒนาออก สองแปดสี่ สามแปดเก้า ครับเลขล่างก็ออก สี่สาม นะพี่น้องเนาะ ครับของเซียนหนองคายงวดที่ผ่านมากะ มันเป็นจังซี่พี่น้อง ครับบนล่างวิ่งรูดแปดกับเก้า มาน้ำกันพี่น้องออกเลขออกแปดเก้า นะครับ นะครับ สองงวดแล้ว งวดหนึ่งกับสี่กับห้ากับมาน้ำกันงวดนี้แปดกับเก้ากับมาน้ำกันอีก เอาจากกีวาจังไดเนาะพี่น้องเนาะ ครับเอาไปเบิ่งน้ำกันมือนี่ครับตามต่อกันอีกเนาะครับเนาะ ครับ สัตว์บ่เนาะพี่น้อง มือนี้บรรยากาศฮ้อนฮ้อน อืม เขียนผิด <laughs> ลาวพัฒนาเซียนหนองคาย บนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดนะพี่น้อง ครับนี่คือชุดวินพี่น้อง ครับส่วนเพิ่นจับคู่พี่น้อง เจ็ดสาม เจ็ดสี่ เจ็ดห้านะครับ หลักแปด แปดสาม แปดสี่ แปดห้านะครับ ครับเพิ่นจับให้ หกชุดเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนหลักเก่า เอฟ ซี มาเก่าเก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านะครับ ครับเน้นสี่หางพี่น้อง สัดเจนนะพี่น้องเนาะ ครับ เอาชัดเจนนะพี่น้องเนาะ สิมานำกันอีกสิล่ะ <laughs> ครับพี่น้องแคปหน้าจอไว้นะครับเด้อ ครับลาวพัฒนาเซียนหนองคายเนาะครับเนาะวันศุกร์ที่สิบสองเมษายนสองห้าหกเจ็ดนะครับ ครับบนล่างวิ่งรูดเจ็ดกับแปดนะพี่น้อง ครับชุดเต็มชุดวิ่นเพิ่นก็มีเจ็ด แปด เก้า สาม สี่ ห้านะครับ แต่ว่าเซียนหนองคายเพิ่นเอาให้ที่เจ็ดกับแปด นะครับ เจ็ด สาม เจ็ด สี่ เจ็ด ห้า แปด สาม แปด สี่ แปด ห้ากันเบิ้ลนะครับเนาะ เจ็ด เจ็ด แปด แปดนะครับแต่ว่าช่วงนี้ก็บ่ค่อยเบิ้ลเนาะพี่น้องเนาะลาวพัฒนา นะครับ เอาอย่าลืมเด้อครับเด้อเธอมานำกันอีกเจ็ด แปด นะครับสองงวดเดียวเลขมานำกัน นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหนองคายเนาะครับเนาะ ครับที่ให้แนวทางลาวพัฒนาพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มก็ขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปังๆอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อพ่อแต้มขอฝากช่องไว้น้ำแดเนาะครับเนาะช่องพ่อแต้มคนเดิม Channel นะครับ ฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ ครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้พ่อแต้มก็ขอกราบขอบพระคุณ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้มีแต่ความสุขความเจริญนะครับเด้อ ความเจ็บอย่าให้ได้ความไข้อย่าให้มีเนาะครับเนาะ ครับขอให้มีแต่โชคแต่ลาภให้ถูกหวยรวยเงินกันทุกทุกคนนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้พ่อแต้มก็มีแค่นี้เนาะครับเนาะ ครับเอาไว้พ้อกันอีกคลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม